สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้า
มื้อนี้ก็เป็นเลขลาวเนาะคุณพ่อคุณแม่
แมนจ้ะ
วันนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ก่อนหน้านี้บุญนำโชคก็ลงไปแล้ว2สำนักนะครับบ่ว่าสิเป็นทางของเซียนโคราช
จ้า จ้า
นะครับแล้วก็ ของพ่อเซียนสุระ
แมนจ้ะ
นะครับ ถ้าผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งก็ได้ นะครับวิธีย้อนก็คือเข้าไปทั้งช่องบุญนำโชค
จ้า
ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นเด้อคุณพ่อคุณแม่เข้าไปทั้งช่องบุญนำโชคปั๊บ กดคำว่าวิดีโอนะครับผมก็สิขึ้นคลิปเก่าๆของบุญนำโชค คลิปที่ผ่านมาเทิงเบิดนะครับผม
ทั้งเบิดเลยจ้ะ
จังใดก็ลองย้อนกลับไปเบิ่ง นะครับ
จ้ะแล้วก็ที่หนูเห็นอยู่ว่าตอนใกล้เว้าถึงเลขไทยเนาะใกล้มือใกล้เว้นเขามาแล้ว FC ก็มาคอมเมนต์ถามเลขดับ
เลขดับไผ
เลขดับพอเมืองกัน
โอ้แมนแมน
จ้ะแต่ที่จริงแล้วบุญนำโชคลงไปตั้งแต่ตองวดแล้ว
แมน
นะคะนี่ละก็ถึงบอกว่าเป็นวิธีการย้อนกลับไปเบิ่งคลิปต่างๆเนาะหาของไผบ่เห็นก็ล่องเข้าไปในหน้าช่องแล้วก็กดตรงเข้ามาวิดีโอแล้วก็เลื่อนเบิ่งนะคะสำนักที่คุณพ่อคุณแม่อยากเห็นอยากเบิ่งเนาะสิมีเบิดทุกคลิปที่เคยลงเนี่ยสิบ่ได้ลบไปไสนะคะยังค้างอยู่นะคะอ่ะวนกลับมาเรื่องเลขลาว
แมน แมน ครับ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสำนักที่3เนาะก็คือของพ่อเซียนสิรินธรนะคะกับอีกสำนักหนึ่งที่ขาดบ่ได้คือกัน
ครับ ครับ
นะคะสำหรับพ่อนี่ โตวิ่งโตรูดนี่บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
จ้า
เพราะว่า งวดใดที่พ่อให้ร่องสีมาเนี่ยเขารวดจักเป็นหยัง
<laughs> ว่าจะมีสี่ เขารถที่เลขวิ่งของพ่อน่ะ เมื่อนั่นน่ะ สี่ตรงๆเลยนะหมายถึงว่าเอาแบบเด่นมาก
<laughs> สีตรงๆสิเอ้า
ๆบ่แม่นปกติพ่อสิล่องสีมันบ่แต่มือนั่น พ่อ
เน้นสี โอ้ เน้นสีเลขเขาว่าเฮ้ย
เขา
เข้า47เนาะแม่นบ่
บ่เขาเลขวิ่งแต่พ่อนะบ่จับ47ตัวจับคู่น่ะพ่อจับมาให้แค่4ตัว
อ๋อ
ข้าม47ไป สิเว้าถึงเลขวิ่งอะนะเขาของเพิ่นอีหลีนะคะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่มาให้กะตัวจับคู่ก็เลยพลาดไป
โอ้โอ้โอ้ นะ ครับ
ก็เลยเขาตะวิ่งตะหลุด
นะครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ พาไปเบิ่งเนาะสิเว้าให้ฟังว่า
จ้ะ
พ่อนี่สิให้เน้น4หรือสิให้ร่อง4เนาะ
จ้ะ
สำหรับงวดนี้งวดมื้อนี้ล่ะ เอาเว้าหลายกระยายห้าง สำหรับเลขลาวของพ่อเนาะพ่อเซียนสิรินธรนะครับผม
จ้ะ
พ่อให้เด่นวิ่งรูดไปที่9กับ7นะครับเด่นวิ่งรูดไปที่9กับ7รอง4นั่นเห็นบ่
จ้ะ จอบเลยได้มื้อนี้
คันใดร่อง4นี่มาโหลด
แม่นบ่ โอ้
เด่นวิ่งรูดไปที่9กับ7รอง 4เน้นก็คือ9กับ7
จ้ะ จ้ะ
เลข3โตครับเลข3โต4หางก็คือ369 269
จ้ะ
796 679
จ้ะ
ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ369 269 796 679
จ้ะ
อันนี้คือเลข3โต4 หาง
สี่หางจ้ะ
จับคู่เด่นบัดนี้เลข2โตนะครับ4หางคือกัน ก็มี93 92 96 97
จ้ะ
93 92 96 97ว่าซั่นนะครับพอเซียนสิรินธรว่า ฝากกันไป2หางครับ กันก็คือ75แล้วก็ 77เอ้า
จ้ะ อีหลี
กันเบิ้ลมาอีกแล้ว
อีหลีหนูว่าสิเว้าอยู่เมื่อกี้ หนูว่าสิท้าบุญนำโชคว่าเอ้าหนูก็สิเอาขึ้นมาก่อนนี่เมื่อกี้น่ะ
กันเบิ้ลมาอีกแล้ว
กันเบิ้ลทั้งสามสำนักเลยมื้อนี้แต่ว่ากันคนละโตเนาะ
ครับ
มีกันสามกัน พ่อ โคราชเซียนโคราชกันหยังกันสอง พ่อสิรินธรกันเจ็ดสำหรับโตเบิ้ลนะคะ โอ
เอา
้
บัดนี้ก็ฝากเลขพิเศษมา หนึ่งหางนะครับเลข3ตัวเลขพิเศษเนาะ377ประจัน
จ้า
พ่อก็ย้ำว่าเลข377นี่ เอาไปตัดเล่นเอาว่าจัน
จ้าจ้า
หรือสิเอาทั้ง นี่ก็ได้ ทั้ง 3ตัวที่พ่อให้มานี่เล่น3ตัวนะ
แมน เลขพิเศษนี่มันเลขฝันพ่อบ่
พ่อบอกว่าเลขมีที่มาว่าจัน
อ่ะมาแต่ใส่
จักแล้ว
<laughs> พ่อว่าจำนั่นติ
เลขมีที่มา แมน
บอกจำนั่นเลย โอ้ย
ที่คุยกัน
จ้าเธอก็บ่ถามเนาะมาแต่ใส่ล่ะพ่อก็บ่ถาม
บ่พ่อบอกว่าฝากเลขพิเศษนะเลขมีที่มาว่า บอกสำนันละ377ก็ฝากเลข4โต4หางมาให้นะครับ ถ้า FC มักคุณพ่อคุณแม่มักหรือว่ามีหม่องซื้อหม่องหานะครับ
จ้า
เลข4โต4หางก็คือ6397 6297
จ้า
3697 2697นะครับ
จ้า
นี่ ในส่วนของเลข4โต4หาง เอาบัตรดิจิโช
นี่ค่ะ
นะครับผมให้แคบ นี่นะครับ นี่คือเลขของพ่อเซียนสิรินธรนะครับผม เลขลาวประจำงวดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 คือมือนี่แหละคุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งลูดไปที่ 9 กับ
จ้า
7 รอง 4 เพราะฉะนั้น วิ่งลูดไปที่ 9 กับ 7 รอง 4 ดูอีกครั้งหนึ่ง
จ้า
เลข 3 ตัว 4 หางนะครับผม 369 269
จ้า
796 679 นี่ ต่อมาก็เป็นให้จับคู่นะครับ ในส่วนของจับคู่ 2 ตัวเด่นนะครับ 93 92 96 97 เปอร์เซ็นต์
จ้า
แสดงว่าพ่อมักเก้าอีดีมือ
แมนแมนแมน
ก็เอาเก้ามาจับใส่ตัวนั้นตัวนี้
จ้า
โตกันก็คือ75กับ 77
จ้า
เลขพิเศษพ่อกันนี่ละ377ว่าสันเอาไปตัดเอา เลขมีที่มาว่าสัน แต่ไม่มีที่ไปว่าสันพ่อว่า นี่
มาอย่างเดียว
<laughs> เลขมีที่มา อ้าวเลข4ตัวบัดนี้ 6397 6297 3697 2697 นะครับ
จ้า
ในส่วนของเลข4ตัว นี่ลองเบิ้งคุณพ่อคุณแม่ มักตัวใดก็จับตัวนั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
ผู้
สำหรับเลขงวดนี้
ผู้หมุนอยู่ฝั่งลาวผู้บอกอยู่ฝั่งไทย
แมน
น่ะบอกไปบอกให้มันเบิด คำของจองมัน เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางคือเก่าล่ะเนาะเอามาให้เบิ่งเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ซอยเบิ่งแหน่ว่าเลขเพิ่นสิเข้าบ่อหย่างประมาณนี้นะคะ แต่ละเซียนเพิ่นก็คำนวณหยิบจับเองนะคะ แต่เบิ่งแล้วส่ง ตอนที่เพิ่นเฮ็ดนะแล้วมันเข้าดีเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันซื่อๆแต่ถ้า FC บ่มัก เก้าบ่มักเจ็ดจังซี่ก็ บ่เป็นหยังก็เอาที่โตที่คุณพ่อคุณแม่มักได้เลยนะคะ แต่มื้อนี้หนูรู้สึกว่า พ่อส่งเว้ามั่นใจแฮงอยู่ในมื้อนี้
มั่นใจมั่นใจ
ฟันแบบโชะโชะโชะเลยบ่มีติดบ่มีขัดเลยบอกเลย
วังวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะที่บุญนำโชคบ่ได้เฮ็ดเลขลาวลงนะ
จ้ะ
พ่อว่าเลขพ่อแตกตามตัว
โอ้ยเห็น
ใครตัวบ่แตกหกตัวว่าซั่นบ่ว่า
อันสิโพดเลยต่อสามกับพ่อล่ะ
เอาก็ยังว่าไข่ตัวบ่แตกหกตัว
อ๋อ
บ่ได้หมายความว่าหกตัวมันแตกเด้แต่แตกสามตัวมัน
โอ้
โอ้เส้นสอง
ยบุญนำโชคเธอนี่ บอกเขามี97คือกัน
อ้าว
อุ้ยมีสามคนเลยบาดนี้
อันไหนเลขไหน
97 79
โอ้
ทั้งสามคนเลย
คันเลขนี่มากกับเขาน้ำกันเบิด
แมน
แต่คันบ่มากกับรุดน้ำกันเบิดคันเลขนี่บ่มาก
โอ้อีกกระถึกอีกบุญนำโชค เอออ่ะสำหรับเลขลาวนะคะกะครบทั้ง3สำนักเรียบร้อยแล้วนะคะ
แมน
คุณพ่อคุณแม่กะ อยากให้เบิ้งทั้ง3เนาะให้เบิ้งเบิดทุกสำนักนะคะ เอามาเปรียบเทียบกัน ตัดสินใจ
วิธีการเปรียบเทียบ ก็คือ โทรศัพท์ของสามีโทรศัพท์ของลูกของหลานเอามาเรียงกัน แล้วเปิดแต่ละคลิปนี่
พ่อ
กดให้อ่านพร้อมกันเปรียบเทียบกัน
บ่ต้องปานนั้นเด้อก็หาแนวยากให้เพิ่นเนาะ
เป็นยังอ่ะ
ลูกแฮ่งไปโรงเรียนเนาะเลยสิบ่ได้ไปนำโทรศัพท์ของลูกโรงเรียน
ไปหาโทรศัพท์มา3เครื่อง3เสี้ยนแมันบ่ขั้นมือใดหาเสี้ยนกับเปิดหาเครื่องเปิดพร้อมกันเพื่อเปรียบเทียบกันตัวเลขนะ
โอ้ ย บ่ต้องยากปานนั้นเบิ่งทีละเสี้ยนทีละคนแล้วก็จดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้แล้วก็มาพิจารณาใส่กันก็ได้เบิ่งคนละเที่ย
เอา
บ่ต้องเปิดพร้อมกัน
เอาบ่
เออ
เอาย่านแบบอันนี้เนาะ
โอ้
มันบ่ได้อรรถรสเนาะ
เพิ่นก็เบิ่งถึงเพิ่นสิเบิ่งเครื่องเดียวคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เบิ่งให้เฮาเบิ่งทุกคลิปอยู่คือเก่าหั่นล่ะ เบิ่งคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปเบิ่งคลิปต่อไปถัดไปจังซี่เนาะ อ่ะเลขลาวก็ครบแล้วนะคะ
ครับ
ต่อไปหลังจากนี้ภายในมื้อนี้ที่ถ้าบุญนำโชคลงคลิปก็สิเป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับ
เป็น แต่ละสำนักที่ โอ้ยทางช่องนี่ถาแห้งเลยล่ะมื้อนี้
แน่น
ที่เด็ดเลยแม่นบ่
ที่เด็ดก็คือ เซียบีพันล้านนะครับวันนี้
จ้า
ได้ชมกันแน่นอนเพราะว่าโทรมานัดกับบุญนำโชคแล้วเดี๋ยวถ้าตัวเลขมายังไงก็จะโทรมาบอก
จ้า จ้า
แล้วก็ สิออกไปตามพอเทียงหน้าเหียนนะครับผมตั้งใดกาขอบคุณ
จ้า
FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้คอยเป็นกำลังใจให้กันเนาะผู้ใดยังกดติดตามก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้น้ำแน่นะครับเพื่อให้แบบแจ้งเตือนเวลาบุญนำโชคลงคลิป
จ้า แม่นจ้า
นะครับผมอาจจะได้เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ